สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูวิธีคัดเลือกลูกเมลอน เอาไว้ สำหรับหนึ่งต้นหนึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกันเลยค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์ ที่เราเตรียมไว้กำลังจะเลี้ยงไก่ไข่ไว้กิน ในครัวเรือนนะคะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ที่บ้านก็จะปลูก พืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เป็นพืชไร่สวนผสมนะคะ รวมทั้งเมลอนด้วยนะคะ ตอนนี้เมลอนก็ได้ติดลูกแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านออกไปดู ที่สวนเมลอนกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธี เก็บลูกเมลอนไว้นะคะสำหรับหนึ่งต้นเมลอนนะคะ เราก็จะเก็บไว้เพียงลูกเดียวนะคะ เราจะนับจากข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้านะคะ เมื่อต้นเมลอนเริ่มออกดอกแล้วเราก็จะทำการผสมเกสรหรือว่าผสมพันธุ์เมลอนนะคะ เราจะเก็บลูกเมลอนผลที่สมบูรณ์ที่สุดไว้สำหรับหนึ่งลูกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเด็ดดอกหรือว่าเด็ดคัดเอา ผลเมลอนที่เราไม่ต้องการทิ้งไปเลยนะคะ และยอดส่วนเกินหรือว่า เป็น กิ่งก้าน ส่วนเกินเราก็จะเด็ดออกหมดนะคะสำหรับ ต้นเมลอนนะคะที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้ก็คือเราได้ ได้เก็บผลเมลอน ลูกที่สมบูรณ์ที่สุดไว้แล้วสำหรับหนึ่งลูกเลยก็สำหรับหนึ่งต้นเมลอนนะคะอาจจะเห็นว่าเราเด็ดกิ่งก้านสาขาหรือว่ายอดส่วนเกินที่เราไม่ต้องการออกนะคะ เรานับจากจากข้อที่ยี่สิบห้าถึงข้อยี่สิบเก้านะคะ เราจะเด็ดยอดข้างบนต้นเมลอนออกทิ้งไปเลยนะคะ หรือว่าเอาไปทำเป็น ผัด ผัดน้ำมันหอยก็ได้นะคะ เอาไปแปรรูปทำเป็นอาหารก็ได้ ยำใส่กุ้งสดก็อร่อยนะคะตัวนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ดิฉันก็ได้ทำคลิป สำหรับ ทำอาหารจากยอดเมลอนแล้วนะคะทุกท่านสามารถเปิดเข้าไปดูได้ค่ะ และก็เราจะเด็ดนะคะเด็ดยอดบนออกนับจากข้อหรือว่าใบที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะคะ เพื่อที่ต้นเมลอนจะได้หยุดการเจริญเติบโตและก็ได้นำสารอาหารลงมาหล่อเลี้ยง ลูกเมลอนลูกเมลอนจะได้สมบูรณ์เจริญเติบโต เต็มที่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ทำการใส่ปุ๋ยเร่งผลเมลอนให้ เจริญเติบโตสมบูรณ์เต็มที่นะคะพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวค่ะเดี๋ยว จะพาทุกท่านดู รอบๆสวนนะคะ ที่เห็นนี่ก็คือผลเมลอน ลูกโตขนาดนี้หลังจากผสมเกสรหรือว่าผสมพันธุ์เสร็จเรียบร้อยสิบเอ็ดวันนะคะ ตอนนี้เมลอนก็ลูกโตมากแล้วค่ะ ตอนนี้ ทาง เราก็ได้ตัดแต่งกิ่งหรือว่ายอดส่วนเกิน ออก ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เราจะเหลือเมลอนไว้สำหรับ หนึ่งลูก สำหรับหนึ่งต้นค่ะ ตรงนี้เป็นโรงเรือนที่สองนะคะที่เราเห็นอยู่นี้ค่ะ ทำการผสมเกสรผสมพันธุ์ สิบเอ็ดวันเหมือนกันนะคะได้ลูกโตขนาดนี้ค่ะ ชอบคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ ช่องสบายสบายหลายสไตล์ชิวๆขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย